รู้หรือไม่ทำไมประเทศไทยถึงต้องมีพรบลำไย และลำไยสำคัญกับประเทศไทย และสำคัญกับเกษตรกรไทยมากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ชีวิตติดการตลาดจะมาเล่าให้ฟังครับ แล้วคุณทานลำไยหรือเปล่าครับ เพราะอะไรคุณถึงทานลำไยหรือไม่ทานลำไย และที่สำคัญชีวิตคุณลำไยหรือเปล่าครับลำไยที่ผมซื้อมานี้นะครับราคาหน้าแผงนะครับอยู่ที่โลละ แปดสิบ บาทครับ แต่รู้หรือไม่ว่าราคาจากเจ้าของสวนนะครับอยู่ที่กิโลละเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับนั่นคือเกรด เอ เอ ลูกใหญ่แบบนี้แล้วนะครับยังโลละ ยี่สิบ บาท คุณคิดว่าทำไมราคาส่วนต่างที่โลละ หกสิบ บาทที่มีส่วนต่างตรงนี้มีค่าอะไรบ้าง คุณคิดว่าราคาลำไยณปัจจุบันที่เจ้าของสวนได้รับกับราคาผู้บริโภคอย่างผมซื้อมา คุณคิดว่าสมเหตุสมผลไหมครับกับส่วนต่างตรงนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับและผลผลิตในปีล่าสุดนะครับปี หกสิบเจ็ด นะครับผลิตได้ถึงหนึ่งล้านสี่แสนตันครับปี หกสิบเจ็ด ล่าสุดนะครับประเทศไทยนะครับส่งออกลำไยถึง ห้าแสนสองหมื่น ตันครับคิดเป็นมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และมีเกษตรกรไทยนะครับที่ปลูกลำไยนะครับมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนจากทั่วประเทศเลยครับและพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการปลูกลำไยนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนไร่ครับจากทั่วประเทศโดยพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับที่ปลูกลำไยนะครับอยู่ที่ภาคเหนือครับมี แปด จังหวัดหลักๆด้วยกันดังนี้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา ตาก แพร่ และน่านครับซึ่ง แปด จังหวัดนี้นะครับครอบคลุมถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตลำไยจากทั่วประเทศเลยครับและการส่งออกลำไยนะครับของประเทศไทยนะครับส่งออกไป ห้า ประเทศหลักด้วยกันนะครับนั่นคือประเทศจีน ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเวียดนาม และอินเดียโดยประเทศไทยนะครับพึ่งพิงการส่งออกไปประเทศจีนนะครับโดยปีล่าสุดนะครับสูงสุดถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากผลผลิตทั้งหมดเลยครับในการส่งออก โดยพรบลำไยนี้นะครับที่ออกมานะครับเพื่อครอบคลุมและช่วยเหลือเกษตรกรนะครับให้ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ ให้ได้ราคาที่สมเหตุสมผลและเกษตรกรสามารถที่จะอยู่ได้นะครับโดยมีร่างพรบตรงนี้นะครับด้วยกันทั้งหมด สี่ เงื่อนไขด้วยกันดังนี้ครับหนึ่งคือองค์กรและนโยบายนะครับเป็นการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การการเพาะการปลูกลำไยสองนะครับก็คือการผลิตและการพัฒนาลำไยนะครับให้ได้ประสิทธิภาพเกรดลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับเพื่อให้ได้ราคาที่มากยิ่งขึ้นและให้ผลผลิตที่ดีขึ้นครับในเรื่องของการตลาดและการกำหนดราคาต่างๆนะครับให้สมเหตุสมผลและให้เกษตรกรอยู่ได้ครับไม่โดนเอาเปรียบโดยตัวกลางนะครับหรือว่าผู้ประกอบการนั่นเองครับสี่ครับเกษตรกรนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกการส่งออกผลผลิตหรือแม้แต่ในด้านราคานั่นแหละครับและนี่คือพรบลำไยที่ผ่านวาระทั้งสามเรียบร้อยแล้วและเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรประเทศไทยคุณคิดว่าผลงานนี้เป็นของพรรคไหนครับระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคไหนในประเทศไทยมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ